ว่าที่ซุปพี่น้อง มันนี่ว่าเอออยากซดน้ำเนาะหลานน้อยว่าอยากซดน้ำสั่นก็เลยแกงค่ะ ไปสิแกงมันพี่นะ ใส่พริกใส่ โอ้เป็นแต่เผ็ดแท้ค่ะ เลยบ่ได้อันซุปเปลี่ยนแผนซุปได้กันละแกงเขาก็ซุปได้เนาะค่ะเนาะ น้ำยานางข่อยคือ ไม่ค่อยหลายปานใด ใส่อันนั้นลงไปแล้วค่ะใส่เครื่องปรุงเครื่องอย่างลงไปแล้ว ปิดฝาไว้แต่ข้าวกันเด้อ เดี๋ยวมาจังมา พี่น้องเดือดแล้วพี่น้องโมโหแล้วโมโหแล้วโมโหแล้วว้าว โมโหแล้วโมโหแล้วจ้า อือโอ้ <laughs> ใส่ทุกอย่างไปครบแล้วพี่น้อง <coughs> อ่ะมันไม่ค่อยมีเครื่องครบหรอกค่ะเพราะว่าตอนแรกเอ่อว่าที่ซุปเนาะ มันนี่ว่าเอาเอาไปเอามาเอาหลานน้อยอยากซดน้ำเลยแกง มันเลยบ่มีชะอมมีอย่างใส่แล้วค่ะใส่ใบมะกรูดใส่ อันข้าวคั่วข้าวเบียร์เนาะค่ะเนาะใส่ยังเข้มข้น มาซิมกันพี่น้อง ใส่ปลาร้าน้ำปลานี่นะคะ ก็คิดว่าจะที่ เลยบ่ได้ซุปซ้ำเลยเลยกลายเป็นแกง อืม เลยบ่ได้เห็นเครื่องครบแล้วพี่น้องเด้อแต่ว่าก็ แซ่บอยู่ค่ะแซ่บอยู่โอเคโอเค เดี๋ยวเติม <coughs> นั่นจักหน่อยนึง ค่ะนี่ <coughs> เดี๋ยวไปปัดแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปปัดแล้วเดี๋ยวตักให้ถ้วย ได้ทีแล้วพี่น้องปิดแก๊สกัน ที่บนิ่งนะพี่น้องเด้อท้ายไปน้ำเฮ็ดไปน้ำ คลิปปฏิบนิ่งค่ะเดี๋ยวก็ตักใส่ถ้วยก่อน นัวอยู่นัวอยู่ โอ้ทัพพีตักแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ยบักอีตูใส่ น้ำบ่ไหลเด้อค่ะน้ำคุกคิกค่ะ อ้าว เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวน้ำบ่ไหลพี่น้องเอาน้ำบ่ไหลควันควัน น้ำคุกคิกนะคะ